Oh, the monk! It's the monk! Disappearing now. I'm fine. Okay, the light is out. Oh, the monk! It's the monk! Disappearing now. I'm fine. Okay, the light is out.
ตั้งแต่เริ่มอะค่ะคือฝรั่งคนนี้เขา ส่งเสียงดังอะค่ะตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าคือ เท่าที่ทราบมาคือเขาอยู่ที่นี่มาประมาณ10 ปีแล้วอะค่ะค่ะคือเขาส่งเสียงดังอะค่ะแล้วเขา ประมาณว่าเหมือนเขาจะคลุ้มคลั่งไม่มีสติอะค่ะคือหนูก็อยู่บ้านใกล้กับเขาด้วยทางนี้หนูก็ไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันนะคะพอดีว่า พยายามคุยกับเขาแล้วเขาก็ตอบกลับไม่เป็นภาษาค่ะเขาพูดภาษาอังกฤษอะค่ะแต่ว่าเหมือนเราพยายามพูดกับเขาแล้วเขาก็ ไม่ได้ตอบตรงคำถามอะค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็กลัวด้วยค่ะว่าจะถูกเขาทำร้ายบางทีเขาก็ถืออาวุธอะค่ะวันที่ตำรวจมา ตอนเช้าตอน6 โมงเช้ามีตำรวจมาสองนายค่ะก็ยังไม่คืบหน้าอะไรเพราะว่า ฝรั่งคนนี้ค่ะเขาพยายามหลบหนีเข้าไปในบ้านของตัวเองอะค่ะก็เพิ่งได้รับข่าวมาว่า เขาได้ถูกตำรวจจับกุมแล้วค่ะตำรวจมาช่วง11 โมงอะค่ะมาทั้งหมด4 นายกับรถ2 คันค่ะ ตั้งแต่ที่ลง TikTok มาก็มีพยานมาช่วยกันคอมเมนต์หลายคนนะคะว่าเขาได้มีการไปทำร้ายไรเดอร์คนหนึ่งด้วยค่ะตำรวจยังไม่ได้แจ้งอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เรา
ค่ะจะปล่อยตัวออกมาหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบเลยค่ะแล้วเขาก็เดินออกมาอาละวาดวิ่งไล่รถถืออาวุธอะค่ะตอนกลางคืนก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดอะค่ะนี่ก็ไม่กล้าออกไปเหมือนกันเลยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะว่าตำรวจเขาจะมาบอกข้อมูลอะไรยังไงอะค่อนข้างแย่เลยค่ะคือก่อนหน้านี้ก็เห็นเขาเดินซื้อของปกติเลยค่ะช่วงที่อยู่บ้านใกล้ๆกันก็ทักทายมีฮัลโหลสวัสดีอะไร ทั่วไปอะค่ะแต่ก็ไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นไม่ได้รู้ชื่ออะค่ะเห็นแค่หน้าว่าเขาเดินผ่านไปผ่านมาเออบ้านอยู่ใกล้ๆนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว พอช่วง1 อาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งได้เห็นเขาออกมาจากบ้านหลังจากที่ไม่เห็นมาเป็นปีอะค่ะ
อืม
แล้วก็สภาพก็กลายเป็นแบบนั้นเลยก็ค่อนข้างอึดอัดอะค่ะ แล้วก็ต้องเห็นแบบนั้นทุกวันแล้วเขาก็ส่งเสียงดังทุกคืนตอนเช้าด้วยค่ะ
เขาเพิ่งมาเป็นพฤติกรรมอย่างนี้ประมาณเวลานานเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ
อ๋อเพิ่ง2 อาทิตย์ที่อยู่ๆก็เพิ่งคลุ้มคลั่งขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเลยค่ะก็อยากให้ทุกคน ช่วยระวังตัวไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกก็ อยากให้พยายามหลบเขาค่ะอย่าพยายามที่จะไปคุยอะไรกับเขาดีกว่าเผื่อว่าเราจะถูกทำร้ายแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองอะค่ะต้องไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้คนอื่นเป็นเหมือนกันนะคะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ